สวัสดีทุกคนนะคะ ก็อ่ะเดี๋ยวเปิดเสียงเพลง อ่ะ ตอนนี้เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า In InZOI นะคะ ตอนแรกอ่าน InZOI เพราะว่าไม่รู้ว่าออกเสียงแบบเกาหลีหรือแบบไทยหรือแบบอะไรนะ เราอยู่ในเกม InZOI นะคะ ก็เป็นเกมสัญชาติเกาหลีนะคะที่ได้เปิดตัวในส่วนของ demo ทุกคน ระหว่างที่ทุกคนเห็นคลิปเมย์ให้รู้ไว้เลยว่า หากคุณต้องการทดสอบเล่น demo แต่งตัวละครกับเกมนี้ ให้รีบโหลดมาเล่นเลยในทันทีค่ะ เพราะว่าเขาเปิดให้เล่น demo แค่ประมาณ สี่ห้า วันเอง มันมันนิดเดียวอะเธอ ถึง ยี่สิบหก สิงหาคมไม่เกิน สิบเอ็ด โมงนะคะ หลังจากโหลดมาแล้วพอถึงระยะเวลานั้นเขาก็จะดึงคืนค่ะตามระบบเลย ถ้าใครอยากลองลองได้แต่นี่คือสิ่งที่ต้องห้าม ไม่ มันไม่ใช่ต้องห้าม สิ่งที่ต้องเช็คก่อนเลยคือ ทุกคนจะต้องดู performance เครื่องตัวเองก่อน มันไม่ได้หมายความว่าตอนนี้ทุกคนจะเล่นได้เหมือน The Sims The Sims เป็นเกมที่เบามากๆนะคะ The Sims เป็นเกมที่เบามากๆ เมื่อเทียบกับ เอ่อ ตัวเนี่ย InZOI อ่ะ ก็คือ InZOI อ่ะหนักกว่าแบบมหาศาลมากมากๆมากๆเลยนะคะ ด้วยเทคโนโลยีต่างๆนะคะที่ใช้ไม่เหมือนกับ The Sims เลย อ่า ใช้คำนี้ เพราะฉะนั้น เฮ้ย เผื่อเข้าได้ อันนี้พูดเลยว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ เพราะเมย์ได้ลองเอาโน้ตบุ๊กที่เป็นสายทำงานที่เมย์พกไปทำงานอะลองแล้ว ไม่ได้ เข้าไม่ได้ มันจะเตือนเลยว่า Direct DirectX สิบสอง เราอะไม่ support นะคะ ลักษณะการไม่ support มันก็จะมี pop-up ขึ้นมา ซึ่งเมย์ก็ได้ทำการลงไว้ที่เพจแล้วเช่นกัน เออ นะคะ เดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้ดูคร่าวๆนะคะว่าเมย์ได้ขึ้นปัญหาประมาณนี้ นี่ค่ะ ก็คือมันจะมีขึ้นเลยเป็น pop-up เลยว่าแบบ Direct ไม่ support นะ you การ์ดจอไม่ถึงนั่นแหละอะถ้าพูดกันตรงๆอะนะ การ์ดจอ you ไม่ถึง แล้วก็มีสาเหตุปัจจัยอื่น เช่น ยังไม่ได้อัปเดต Windows ให้ล่าสุด หรือ driver การ์ดจอไม่ล่าสุดต่างๆ นานาเป็นไปได้หมด แต่ส่วนใหญ่ที่เจอคือ ทุกคนพยายามอยากจะเข้าเกมนี้ แต่ก็คือลืมนึกไปว่าภาพมันสวยเป็น ทรี ดี ขนาดเนี้ย มันเป็นไปไม่ได้เลยที่สเปคมันจะเหมือน The Sims อะเออ จริงๆ ทุกคนตัดภาพการที่ทุกคนเข้า The Sims ได้ออกไปก่อนเลยนะ อ่ะ ทีนี้เมย์จะบอกวิธีเช็คสเปคแบบเบื้องต้นแบบง่ายๆ เริ่มต้นก็คือให้ไปที่เมนู Start เมนูแถบด้านล่างนะคะ ที่ว่างดูตรงเมาส์เมย์นะ คลิกขวา มันจะมีคำว่า Task Manager ขึ้นมา อ่า พอทุกคนเจอ Task Manager ให้ทุกคนไปที่เมนู Performance ซ้ายมือนะคะ จะมีคำว่า Performance เห็นไหม อ่า ตัวนี้จะเป็นการเช็คสเปคคอม เวลาที่เราจะบอกใครว่าเรามีสเปคแบบใดอะค่ะ ให้เรามาดูหน้านี้ง่ายสุดแล้ว CPU รุ่นอะไร CPU ก็นี่ไง นี่นี่เห็นไหม ดูตามเมาส์เลยนะคะ CPU ของเมย์เป็น Core ไอ เก้า Gen สิบสอง เก้าร้อย เค เห็นไหม ใครถามว่าแล้ว Memory RAM เท่าไหร่ เราก็ตอบไปเลย สามสิบสอง กิก เนี่ย เห็นป่ะ แล้วการ์ดจอดูยังไงล่ะ ก็ข้างล่างสุดเลยค่ะ จี พี ยู เห็นไหมคำว่า จี พี ยู ศูนย์เนี่ยคือการ์ดจอ on board เราไม่นับ เราไม่นับ ใครมีแค่ จี พี ยู ศูนย์ หรือการ์ดจอ on board ที่เขียนว่า ยู เอช ดี Graphic อะไรเนี่ย ให้รู้ไว้ว่าตัดเกม InZOI ออกได้เลยทันทีค่ะ ไม่มีต้องคิดหน้าคิดหลังมันจะเข้าไม่ได้แน่นอน แต่ถ้าใครมี จี พี ยู หนึ่ง ก็คือตัวเนี้ย ตัวการ์ดจอแยกนะคะ แล้วมีชื่อรุ่นมันจะมีบอก NVIDIA GeForce อะไรเงี้ย ให้เอาชื่อการ์ดจอตัวเนี้ยมาสอบถาม เพราะอันเนี้ยคือตัวแปรหลักเลยว่าจะเข้าเล่นเกมได้หรือไม่ ทีเนี้ยเมย์ไม่สามารถตอบได้หรอกว่า การที่จะเข้าเกมได้จะต้องมีการ์ดจออย่างต่ำเท่าไหร่กันแน่ จริงๆตัวตัวเกมเนี่ยได้เขียนมาไว้แล้วนะคะ ตัวตัวเกมเนี่ยได้เขียนเอาไว้แล้วทุกคน เพียงแต่ว่าเอ่อมันก็มีความหยวนหยวนในหน้างานอะนึกออกไหมคะ มันมีความหยวนหยวนหน้างานตรงที่มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปอ่ะเดี๋ยวเมย์ขยายให้ดูเอ่อเวลาที่จะดูว่าเล่นเกมอะไรได้ไม่ได้ให้ทุกคนมาที่หน้าเกมนั้นๆก่อน อย่างเช่นตอนนี้เราอยู่ใน Steam เราก็ดู description นิดนึงเขาต้องการอะไรระบบต้องการสเปคขั้นต่ำเท่านี้ แต่แนะนำเท่านี้ทุกคนเห็นไหม เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือตัวประมวลผลที่เราต้องมีนะทุกคน เราต้องมีมันถึงจะเล่นได้แบบดี และไม่ฝืนและไม่ทำให้คอมพัง ไม่ทำให้น้องแหลกหรือดับไปเลยดื้อๆ อันเนี้ยคืออันตรายนะคะ ให้ทุกคนดูตรงนี้ก่อน นี่แหละคือสเปคขั้นต่ำก็คือ CPU Core ไอ ห้า หรือ Ryzen สาม พันหกร้อย นะคะ แรมขั้นต่ำ สิบสอง การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ แต่ว่าเท่าที่เมย์เจอเพื่อนๆ ก็จะมีคนที่การ์ดจอต่ำกว่า สองศูนย์หกศูนย์ เล่นได้เหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าสเปคโดยรวม ซี พี ยู RAM เขาสูงมากๆ ก็เลยไม่ได้ออกอาการถึงกับเล่นไม่ได้เลย อ่ะ อันนี้ขออนุญาตก่อนที่จะเล่นเกมก็ต้องแบบบอกทุกคนว่าเราอยากให้ทุกคนได้ลองเล่นนะ แต่ว่าด้วยความที่เกมมันหนักมากจริงๆ เรามีความกังวลมากๆ เพราะฉะนั้นใครที่กังวลอยากรู้ว่าสเปคตัวเองได้หรือเปล่าให้ copy CPU นะคะ ตรงคำว่า CPU แล้วก็ Memory เท่าไหร่ แล้วก็ จี พี ยู เท่าไหร่พิมพ์มาในคอมเมนต์นะ สามสิ่งนี้จะเป็นตัวที่บอกได้ว่าขาดหรือเกินหรือต้องการอะไรเพิ่มเติม โอเคไหมอ่ะ อันนี้สำหรับคนที่สงสัยในสเปคก็สามารถถามได้ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเมย์จะปิดหน้าจอในส่วนของสเปคและเข้าสู่เกมกันดีกว่า อ่ะ อันนี้คือหน้าจอของเกมนะคะ เมย์ก็ได้ทดสอบเล่นไปแล้วเมื่อวานหนึ่งวันนะ โหลดช้ามากเพราะว่าบ้านเมย์มันบ้านเมย์ที่อยู่ตอนนี้คือมันไม่มีเน็ต Wi-Fi นะคะ ก็เลยช่วงนี้อาจจะไม่ได้อัพคลิปเท่าไหร่นะคะ ทีนี้เข้ามาก็จะเป็นลักษณะของหน้าแบบนี้นะคะ เมย์จะกด New Game ช่วงนี้มันจะแบบถามชื่อ ถ้าเรากดออกมันก็จะถามชื่ออยู่อย่างนั้นอะเมย์ก็ไม่มั่นใจนะว่าต้องทำยังไง อันนี้อาจจะไม่ได้ how to ให้เห็นอะไรมากนะคะ เพราะว่าจริงๆฟังก์ชันเขาค่อนข้างเยอะ จริงๆไม่ต่างกับการเล่นซิมนะ ก็ขออนุญาตพูดนิดนึงนะคะ เพราะมีหญิงชาย มีอายุ มีอะไรอย่างเงี้ย มี trait ก็คืออุปนิสัยนะคะ ทีนี้ตัวของเมย์เนี่ยก็ได้ทำการอุปภาพภายในภาพสวยมากปะ ทุกคนอาจจะเห็นว่ามันลื่นนะ มันลื่นมากเลย แต่ทุกคนทรัพยากรเครื่องที่วิ่งอ่ะ จะบอกว่าองศาแล้วก็ กราฟงกราฟิกคือ run แบบเต็มเหนียวมากทุกคนนะคะ อยากจะบอกเหลือเกินว่าภาพมันสวยได้ขนาดนี้ สเปคคอมมันจึงสูงมาก จริงๆ พูดเลยนะคะ อ่ะ เมย์ได้ทำการปั้นไว้แล้ว เมย์ save ไว้แหละ อ่ะ เดี๋ยวเมย์จะเอาออกมาให้ดู นี่คือตัวที่เมย์ลองปั้นไปนะคะ ก็ประมาณนี้ จะเห็นว่าทุกอย่างมันมีความแบบ ทรี ดี มาก เป็น feel แบบอนิเมะ ทรี ดี บอกไม่ถูกเลยอะ คือมันเหมือนจริงมากๆทุกคนดู เห็นไหม เหมือนจริงมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของการปรับแต่งอะค่อนข้างละเอียด เดี๋ยวเมย์ซูมให้ดูบางจุดนะ เมย์ไม่ได้รีวิวทั้งหมดนะคะ อ่า บางจุดอย่าง face นะคะ ก็คือใบหน้าเนี่ย มันจะมี basic ก็คือเราจะดูจุดก่อนว่าจุด จุดที่เขาขึ้นเนี่ยคือขยับได้ อ่ะ ยกตัวอย่างขยับ อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างเงี้ย เป็นต้นนะคะ แต่ถ้าเกิดมาเป็น detail ตรงนี้ข้างล่างเห็นไหมคะ ตรงเมาส์ที่เมย์ชี้ Detail Edit อ่ะ มันจะเป็นลักษณะของพวกปากดวงตาก็คือเป็นรายละเอียดต่างหาก อ่ะ อย่างจมูก สันดั้งสันอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ก็คือจะมีแบบรายละเอียดสองแบบ basic กับ detail คล้ายๆ เห็นไหม เราก็จะมีปรับแบบเรื่องของความแบบโด่งไม่โด่ง จมูกสวยไม่สวยเหมือนกันเลย แต่อันนี้มีความละเอียดค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ เนี่ยจุดมันเยอะ จุดสเกลมันเยอะ เธอดูสิ เนี่ยเนี่ย นี่ทำให้น้องตาโตอีกก็ได้ ถ้าน้องรู้สึกตาปือเกินไปเห็นปะ มันมีหลายอย่างนะคะ แล้วก็เรื่องของทรงผมมีหลากหลายมากๆทุกคนนะคะ มีหลากหลายมากๆ เยอะมากๆ เดี๋ยวเมย์ขออนุญาตลองก่อน ถ้าเราเปลี่ยนนี้มันจะทำให้ preset เราหายปะ อุ๊ยหายเลย กลับกลับ คือนางอ่ะ นางจะไม่เหมือนตรงที่เราเคยเล่น เพราะว่านางเป็น face preset เราลืมดู face preset ก็คือ body ของใบหน้าที่สำเร็จรูป เธอต้องการอันไหนนางจะมีมาให้ อ่า แล้วเธอจะมาปรับแต่ง ปรับแต่ง body preset ยังไงอีกทีก็ face face ไม่ใช่ body face preset ก็คือ preset ใบหน้าเนี่ยจะปรับแต่งยังไงก็เรื่องของเรา แต่เราเลือกโทนก่อนไง เออ เลือกโทนก่อนว่าจะเอา preset หน้าแบบใด แล้วเราก็มาปรับในมุมนั้นนะคะ แต่ของเมย์เป็นอันนี้นะ ส่วนผมก็มีให้ตัวเลือกเยอะแยะมากมายค่ะ แล้วก็เน้นเป็นเรื่องของวงล้อนะคะ เน้นเป็นเรื่องของวงล้อ วงล้อก็จะเป็นลักษณะสีเป็น เป็นแบบที่เรากำหนดเองเลยนะคะ เห็นไหม สีไล่สีเองเลยแบบ อิสระอะอิสระเลยนะคะ น่าจะชอบกัน เพราะมันรู้สึกว่าสีอะไรก็ได้ในทุกๆหมวดเลยนะอันเนี้ย เออ ในทุกๆหมวดเลยนะคะ skin ก็จะมีให้เลือกนะคะ ดวงตาก็จะมีเรื่องของคอนแทคเลนส์อ่าคอนแทคเลนส์ต่างๆ ลายต่างๆ เนาะนี่เห็นไหม อ่ะ เห็นไหมคะ อ่า ก็จะมี feel แบบนี้ หลายลายมาก แบบเยอะมาก แล้ว แล้วสีวงล้อมีทุกอันก็คือทุกคนสามารถไปปรับได้เลยอะ ปรับได้เลยว่าแบบอยากจะได้สีวงล้อแบบใดอะเนี่ย เลือกเลยนะคะ อิสระ ในเรื่องในเรื่องนี้ต้องยอมรับว่าอิสระมากๆนะคะ ไม่อาจจะรีวิวแบบเบาๆเนาะ อ่ะ อันนี้เบื้องต้นนะคะ แล้วก็เขาก็ปรับได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเล็บ นะ accessory แว่นตานะคะ หมวก หรือตอนนี้เมย์ใส่หูฟังอยู่ เป็น อ่า เนี่ยหูฟังนะคะ แล้วก็ เอ่อ ต่างหูก็มีนะคะ เล็บก็เยอะมากนะ คร่าวๆทุกคนนะคะ แล้วก็เรื่องของการ body ก็มีชุดให้ มีปรับได้นะคะ ว่า body จะเอาผอมจะเอาอ้วน นะคะ แล้วก็มีชุดให้เลือกเยอะแยะมากมาย สีบางชุดปรับได้ด้วย อ่า รองทงรองเท้า นะคะ accessory อันนี้ดูให้แล้วเนาะ outfit นะคะ ประมาณนี้ จริงๆ ลูกเล่นมีเยอะมากนะคะ แล้วก็สตูดิโอข้างล่างเนี่ย มันจะมีให้เราเลือกท่าด้วยนะ ท่าอ้าปากเห็นปะตรงคำว่า expression อ้าปาก แบบใดยิ้ม เออ เป็นเป็นลักษณะแบบว่าให้ยืนอยู่อย่างนี้ใช่ไหมท่านี้อะไรเงี้ย ท่า pose ก็มีนะ pose คาไว้อะเออ ท่า pose นะคะ มีมีดีเยอะเยอะมาก ดีมากๆนะคะ background ก็มีค่ะทุกคน แต่ว่า background เนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าให้ add ได้เนาะ เมย์ก็พยายามดูอยู่แต่ว่ายังไม่เห็นเหมือนกันนะคะว่า add ได้หรือเปล่า หรือจะเอาเป็น background สีก็ได้ค่ะ ก็มีวงล้อขึ้นเหมือนกันเห็นไหม เออ จะเอาแบบดำทะมึนก็ได้นะจ๊ะนี่ เห็นไหมเห็นไหมอ่า ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีเรื่องของเงาด้วย ปรับเงาได้นะคะ ตรงบริเวณขีดๆ เห็นไหม อารมณ์เหมือนแบบสปอตไลท์อะ เธออยากจะตั้งสตูให้มันแสงแบบใดอะ เธอทำได้เลยนะคะ เห็นไหม เก๋นะ อันนี้ถือว่าเก๋มาก มันดู มันดูมีความแบบ เหมือนใส่ใจในมุมมองของแสง นิดนึงอะ เออ นะคะ อันนี้อะไร อ๋อ อันนี้เหมือนเป็น ว้าว ความกระจ่างของแสงที่ส่องหน้าทุกคนดู backlight ทุกคน backlight อุ้ยสาดอย่างนี้ก็สวยอะ ดูผ่องดีอะ แล้วแต่คนชอบเนาะ มันมีสาดข้างหลังด้วย อารมณ์เหมือนแบบถ่าย TikTok เลยอะ แล้วแต่ว่าชอบ backlight ให้อยู่ฝั่งไหนด้วย อ่า นะคะ ก็จะมีความแบบเห็นไหม เออ เป็นไง ปากนี้เมย์ก็ใช้ lip gloss นะ เดี๋ยวขออวดปากนิดนึง ปากเราใช้ lip gloss นะทุกคน เดี๋ยวเราพาไปดูก่อน face ใช่ไหม มันจะมี makeup คือลิปอะ อันอื่นเราก็ปกติแหละ มัน เออ แต่ว่าข้อละเอียดของเขาเลยนะ คือเวลาเราเลือกอายไลเนอร์อะ มันจะมีแยกด้วยว่า อายไลเนอร์อันเนี้ยวงล้อสีอะจะมีแยกออกไปอะสามสีแบบนี้ มันเป็นสามจุดอะคือหมายถึงมันจะมี upper ตรงตาตรง eye แล้วก็ lower ก็คือเหมือนกับว่ามันแยกสีกันอยู่ มันไม่ใช่แบบว่าติ๊กทีเดียวแล้วสีมันจะไปทั้งเบ้าอะอ่ะ ยกตัวอย่าง เห็นปะข้างบนเป็นสีม่วง พอเราไปคลิกตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของอายไลเนอร์เข้ม เอ้ยอายไลเนอร์ตรงเส้นตา แล้วก็อันที่สามจะเป็นข้างล่าง เห็นปะคือนางอะละเอียดอยู่นะเรื่องของ makeup เออ จริงๆ เดี๋ยวเมย์ปรับให้เหมือนเดิมก่อน อ่ะ ถึงตรงนี้ประมาณนี้ ทีเนี้ย ไอ้เรื่องของลิปสติกที่จะมาอวดอะคือเดิมอะต้องบอกก่อนว่ามันมันไม่ได้เป็นเงานะ แต่ว่าความพิเศษของเขาคือ ทุกครั้งที่เราเนี่ย เราคลิกตรงนี้ไปอะมันจะมีเมนูขึ้น มันจะมีเมนูขึ้นอะสมมติเมติ๊กอันนี้ใช่ไหมพอเราติ๊กวงล้อปุ๊บ มันจะมีให้เลือกลิปสติกแล้วก็ เอ่อ เนี่ยคำว่า lip gloss นะคะ มันจะมีให้เราใส่ความนี่ความเงาไง เห็นป่ะ เห็นป่ะ นี่ความเงางามของปากอะ่ะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอารมณ์เหมือนใช้แบบ lip oil ซอการ์ดเลยเธอ อย่างนั้นเลย เห็นไหม ฉันชอบ และเธอก็ไปตั้งสีลิปสติกอีก เธออยากจะได้สีอะไร จะเป็น lip oil ซอการ์ดสีอะไร เธอก็ไปตั้งเอานะ <laughs> เออ มันดีเธอ ฉัน ฉันว่าฉัน ฉันชอบเรื่องปากมากเลยนะ ฉันกำลังอินกับเรื่องแบบ <laughs> เรื่องสีปาก อินเรื่องสีปากนะคะ ก็เนี่ยประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเรื่องของการจดจำอะเมย์สังเกตดูนางไม่ได้จดจำให้ไม่แน่ใจเป็นเพราะว่า demo ด้วยหรือเปล่านะคะ หรือเราอาจจะติดจากอีกเกมนึงมา ว่ามันอาจจะแบบเฮ้ย จิ้มไปมันน่าจะจำไม่ มันเหมือนแบบทุกอย่างปรับแต่งนะคะ อ่ะแล้วก็อย่างที่บอกก็มี brush แก้มมีแบบ shading highlight อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ค่อนข้างละเอียดมากๆ แล้วก็มีในส่วนของเทียบเท่าแกลเลอรี่นะคะ ก็คือสามารถอัปโหลดตัวละครเนี่ย แจกได้ด้วยนะ เมย์ก็ sample ไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยเนี่ยทุกคนบนใบบนโลกใบนี้เนี่ยกำลังแจกตัวละครกันอยู่ ทุกคนก็สามารถที่จะเข้าไปกดใจได้ เออ กดใจได้ด้วยนะคะ กดใจแล้วก็ดาวน์โหลดได้ด้วยค่ะทุกคนนะ เออ อันนี้ก็เป็นเรื่องดีๆ อีกหนึ่งเรื่องนะคะ อ่า ในส่วนของแกลเลอรี่นะคะ ก็จะเหมือนกันเลย ก็จะมีแบบว่าโชว์ว่าเราแจกอะไรนะคะ มีติดตามหรือไม่ติดตามนะคะ ก็ของเมย์ใช้ชื่อว่า เอ็ม เอ วาย พี เจ เหมือนเดิมนะคะ เอ็ม เอ วาย พี เจ นะ แกลเลอรี่นะคะ ก็สามารถไปดาวน์โหลดน้องคนนี้ได้ เมย์ก็ปล่อยแจกแล้วเช่นกัน อ่า แบบนี้ อ่ะ อุ้ยแต่อันเนี้ยพอเพิ่มแสงตรง backlight อะลดมาก backlight ไม่ใช่ backlight ตรงไหนนะ ลืมละ เอ๊ะ อีกตัวหนึ่งปะ อีกตัวหนึ่งอะ หรือหรือเราเลื่อนหมายถึง backlight backlight อะแหละ แต่เราเรามาตั้งใจเลื่อนดูดีๆ ว่ามันแบบสวยยังไง อ่านี่แบบเนี้ย เออเนี่ย มันภาพมันเหมือนจริงมาก ทุกคนดูสิ่งที่เมย์กำลังเลื่อนให้ทุกคนดูว่าภาพมันสมจริงขนาดเนี้ย มันจะต้องเปลืองสเปคขนาดไหน ทุกคนลองคิดดู แล้วก็ผิว skin เนี่ย มีให้เลือกเป็นแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ มีความ glow อะค่ะ อ่ะ เดี๋ยวยกตัวอย่างนะ มันจะมีตรงตัวเลือกนะคะ สีก็เลือกได้ตามอิสระเหมือนกัน มีเลือกเยอะมากเนี่ย ติ๊กตรงเนี้ย ติ๊กแบบอะไรนะ Dolly Eye อย่างเงี้ย เห็นปะ Dolly Eye ชัดไม่ชัด เห็นไหมตรงตรงตรงจะอะไรนะ ตรงสันจมูก มีมีเงาเข้ม skin glow ก็คือ skin มีความเป็นผิวแบบ เห็นไหมฉ่ำๆอ่ะดูใหม่นะดูใหม่นะ อันนี้อันนี้ผิวธรรมดา พอ skin glow ปุ๊บ เหมือนเป็นคนหน้ามันนิดนึง เออ เหมือนผิวสุขภาพดี เออ ไม่ใช่หน้ามัน ผิวสุขภาพดี เห็นไหม เนี่ย แล้วคือกราฟิกขนาดนี้ทุกคน มันไม่ต่างอะไรกับพวกงานแบบ ทรี ดี ที่มันใหญ่ๆเลยอะ เราเลยเปิดคลิปมากับการที่ทุกคนต้องเช็คสเปคก่อนนะ ระหว่างที่ test ตัวละครนะคะ เพราะมันจะเข้าไม่ได้ เราเป็นห่วงจริงๆอะ เรื่องของการปรับแต่งเราคิดว่าทุกคนไม่ยาก แค่เราดูจุดแล้วก็เลื่อนตาม ยกตัวอย่างปุ๊บ ปึ๊บ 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 อ่ะ อันนี้ปึ๊บ ปึ๊บ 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 เห็นไหม จุดไหนก็คือจุดนั้นนะคะ เลื่อนจุดไหนก็คือจุดนั้น อันนี้คือเบสิกแบบง่ายๆเลยนะ แล้วก็เวลาจะถ่ายรูปก็กดกล้องข้างบนนะคะ ก็จะมีกล้องข้างบนทันดูทันไหมเมื่อกี้ กดรูปกล้องบนหัวข้างบนนะคะ ตรงนู้น อ่ะ ปุ๊บ มันก็จะเป็นให้เลือกถ่ายรูปแล้วก็เลือกหน้าได้ด้วย อยากจะให้น้องอยู่ท่าใบหน้าแบบใดนะคะ แล้วก็ท่าโพสค่ะด้านขวา เป็นท่าเต้นก็มี อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ เออ อ่ะ หรือว่าท่านิ่งๆก็มีนะคะ เราก็เลื่อนได้เลยว่าอยากจะถ่ายน้องตรงไหน อ่ะ ประมาณนี้ อันนี้ท่าคู่ อันนี้ท่าคู่ อันนี้ท่าบนโซฟา นะคะ มีท่า มีท่าให้ ปากเปลี่ยนไหม น้องก็คือแบบหน้าแบบเหมือนโมโหใครมานี่นะคะ ก็จะมีความแบบท่านงท่านั่งอะไรอย่างงี้ แล้วก็ถ่ายรูปได้เลยนะคะ อ่า แล้วก็มันจะมีในส่วนของการดูรูปนะคะ การดูรูปให้ทุกคนกดมุมนี่ เมย์นั่งขวางอยู่ เห็นไหม นี่นี่นี่บนไหล่เมย์เนี่ย นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ นะคะ มันจะเป็นที่เอาไว้ดูโฟลเดอร์รูป มันจะพาไปยังโฟลเดอร์ต้นต้นทางที่เก็บเก็บรูปไว้ในเครื่องเรานะคะ กดถ่ายได้เลย แชะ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 แล้วก็เลือกรูปได้เลย แล้วก็จะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งที่สำคัญน่าสนใจก็คือเรื่องของ VTuber VTuber จะอยู่เป็นเมนูต่อมาจากที่เป็นกล้องถ่ายรูปก็คือ Facial Capture อ่า ตัวนี้จะต้อง connect กับ iPhone เท่านั้นนะคะ พอเรากด connect เนี่ย มันจะมี คิว อาร์ code ให้สแกน สแกนเสร็จแล้วมันก็คือการเข้าไปโหลดแอปพลิเคชัน พอโหลดแอปพลิเคชันไปแล้วเนี่ย มันก็จะให้เราเนี่ยเชื่อมต่อนะคะ ทำตามคำแนะนำได้เลย เชื่อมต่อโดยต่อกับเอ่อ ไอ พี เครื่องต้องใช้ Wi-Fi ถ้าถ้าใช้เน็ตบ้าน Wi-Fi ก็ใช้ Wi-Fi ทั้งคู่นะคะ ให้มันหากันเจอ เนี่ยตามคำแนะนำ ตรงเนี้ยตรง current current ไอ พี address เนี่ยให้กด read กด read แล้วมันจะมี ไอ พี เครื่องขึ้น และให้มากรอกในแอป ก็คือตามรูปเป๊ะๆเลยนะคะ ของเมย์เนี่ยมีอยู่แล้วนะคะ เมย์มีแอปอยู่แล้ว แต่ว่าของเมย์เนี่ย เอ่อ ตอนนี้เหมือนใช้เน็ตคนละอันแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเมย์เดี๋ยวเมย์ใช้เน็ตตัวเดียวกันกับที่ที่เครื่องใช้อยู่ก่อน ถ้าเน็ตคนละตัวก็ไม่ได้นะทุกคน เน็ตคนละตัวมันก็จะไม่ไม่นับว่าเป็นการเชื่อมกันเห็นปะเนี่ยเนี่ยคือหาไม่เจอ เราต้องกดกลับไปแป๊บหนึ่ง โอ้ ไอ พี เปลี่ยนแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่เหมือนเดิมทุกคน เปลี่ยนก่อนนะ ปึ๊บ แล้วก็กรอกเลขในแอปพลิเคชันนั่นแหละที่โหลดมา ให้ตรง พอรอบต่อไปมันก็ไม่ตรงนะ เออ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน กรอกแล้วทำไงต่อ อ้าว ไปกดออกแป๊บหนึ่งทุกคน เอาใหม่ เมื่อวานมันไม่ใช่อันนี้นะ วันนี้เปลี่ยนใหม่ อ่ะ ไม่แอดแล้ว เดี๋ยวมาดูว่าติดไหม นี่เจอ iPhone เราแล้วค่ะ ก็กด Connect ได้เลย ปึ๊บ โอเคค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็กลับมาที่แอปพลิเคชันเราจะพบว่าน้องพูดตามแล้ว เพราะว่าเนี่ยค่ะ มันจะเป็นกล้องจับใบหน้าเราอยู่นะคะ มันจะจับใบหน้าเรา แล้วเราจะทำยังไงให้ทุกคนเห็นว่ามันจับใบหน้า ก็ทุกคนก็ไม่เห็นใช่ปะ เพราะเราต้องเซลฟี่ตัวเองอะเราต้องเซลฟี่อะเดี๋ยวเรา ยังไงเดี๋ยว เนี่ยเราต้องเซลฟี่หน้าตัวเองไว้อะ มันจะจับเป็น face mask อะเออ แบบจับให้รู้ว่าเนี่ย เธอโครงหน้าเธอพูดอะไรอยู่ แล้วก็ตัวละครนะเขาก็จะพูดตามนะคะ ดูดิ เดี๋ยวเมย์ดูก่อนนะ ปากน้องสวยมากเลยอะชอบ <laughs> น้องพูดตามไม่พักเลยอะเออ แล้วก็สามารถซ่อน ยู ไอ ได้กด Ctrl Shift U ค่ะ อ่า นะคะ อ่ะ มันก็จะจับหน้าเมย์ต่อ ถ้าถ้าเมย์ไม่เอากล้องอะอยู่ตรงหน้าตลอดอะเออ นางก็จะไม่พูด เพราะว่ามันเหมือนมันจับไม่ออกว่าเรากำลังทำอะไร แล้วคือตาเตอก็คือแบบเลิ่กลั่กใส่เหมือนกันอีก สามารถตั้งให้มันโยกหัวได้ก็คือโยกตามนะคะ แต่การการโยกอะเมย์ว่ามันดูเหมือนซอมบี้ไปนิดนึง <laughs> น้องดูเหมือนแบบ เออเออเอออะอย่างเงี้ย กูแกล้งน้องอีกแล้ว เออ ก็เลยแบบว่าน้องอยู่นิ่งๆแหละ เดี๋ยวพูดอย่างเดียวแล้วกันนะคะ ก็ตาก็จะเลิ่กลั่กนิดนึงนะคะ ต้อง eye contact ปะ ต้องพูดกับกล้องใช่ไหม สวัสดีค่ะ เมพีเจนะคะ แฮ่แลบลิ้นได้ด้วย แฮ่ <laughs> เมื่อเมื่อวานก็เล่นแบบนี้ทุกคนนะคะ เมื่อวานเมย์ก็เล่นแบบนี้ค่ะ ก็คร่าวๆนะคะ มีเอ่อมี trait อันนี้ trait เป็นยังเป็นภาษาอังกฤษเราอาจจะไม่ได้ลงลึกว่าแบบ detail อะไรยังไง เพราะว่าภาษาอังกฤษเยอะมากๆนะคะ ทุกคนก็สามารถไปค่อยๆ แปลดูก็ได้ก่อนที่จะเลือกอุปนิสัย แต่ว่าตอนนี้โหมด demo จะยังไม่สามารถใช้ชีวิตหรือสร้างบ้านได้ จะเป็นการเข้ามา test แต่งตัวละคร แล้วก็อัพลงแกลเลอรี่ร่วมกิจกรรมได้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ร่วมกิจกรรม สามารถตามกิจกรรมได้ที่ช่องคุณหมีมีซิมนะคะ คุณหมีมีซิมมีโพสต์กิจกรรมไว้นะคะ ในแท็บชุมชน สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะ ก็จะได้ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ สุ่มผู้โชคดีด้วยที่จะได้รับรางวัลของเกม InZOI นี้นะคะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะ อาจจะไม่ได้พูดใน detail เยอะมากด้วยความที่จริงๆแล้ว งานมันละเอียดมากจริงๆ แต่อินเทอร์เน็ตเราไม่อำนวย ถ้าเราอัดคลิปเยอะเราจะแบบอัปโหลดช้ามากๆ กลัวไม่ทันนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับ InZOI เกมใหม่ที่น่าติดตาม ราคาการจำหน่ายวันที่จำหน่ายยังไม่ออกนะคะ ก็รอติดตามช่วงนี้เล่น demo ไปก่อนถึงวันที่ ยี่สิบหก ไม่เกิน สิบเอ็ด โมงนะ ยี่สิบหก สิงหานะคะ ใครที่สเปคคอมถึงก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้เลยนะคะ ใครที่ไม่มั่นใจเรื่องสเปคคอมอย่างที่เมย์บอก เอา CPU แรม แล้วก็การ์ดจอ คอมเมนต์ไว้ทั้ง สาม อย่าง เมย์จะประเมินให้เบื้องต้นนะคะ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณมาก ๆ ที่ติดตามรับชมค่ะ ก็ขอให้สนุกกับเกมใหม่สไตล์ใช้ชีวิตนะคะ กับ InZOI สัญชาติเกาหลี เจอกันคลิปหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ ไม่มีเอฟเฟกต์ไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์อะไรคิมิโนโตนิโนนี่นะ ไม่มีค่ะ ไม่ได้เปิดเลย <laughs> ไปแล้วทุกคนค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ